วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะ ขั้นตอนแรกก็นำมะพร้าวอ่อนมาปลอกเปลือกให้เรียบร้อยแบบนี้นะ แล้วก็นำมาทุบ น้ำมะพร้าวนี่เราก็จะเก็บไว้ทำขนมนะคะ นี่ค่ะ ข้างในเนื้อขาวน่ารับประทานแบบนี้เลย เนื้อเนื้อมะพร้าวอ่อนกำลังดีเลยนะคะ เหมาะสำหรับการทำบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนมาอย่างยิ่ง ค่อยๆขูดนะคะ ระวังจะขูดโดนตัวกะลา ถ้าโดนตัวกะลาแล้วเดี๋ยวมันจะกวาด แล้วขนมก็จะสีไม่สวยนะคะ ทุกคน ขูดเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของขนมบ้าบิ่นนะคะ ก็จะมีมะพร้าว มีเกลือ มีน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวประมาณกี่กรัมคะน้องแม่ม
ห้าร้อยห้าสิบกรัม
แป้งข้าวเหนียวห้าร้อยห้าสิบกรัมค่ะ
มะพร้าวนี่ก็ประมาณหนึ่งกิโล
มะพร้าวขูดประมาณหนึ่งกิโลนะคะ
ใส่ไปเลย ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนชา
เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ
น้ำตาลวันนี้เราใช้น้ำตาลทรายนะคะ ใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลปี๊บได้
น้ำตาลทรายก็กะเอานะคะ
ประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ ถ้าใครจะใส่กินหวานน้อยก็ใส่น้อย ใครกินหวานมากก็เพิ่มเอานะคะ
น้ำตาลปรับรสเอาตามอัตราส่วนที่ชอบได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็จะใส่ประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ
เข้ากันก่อนนะคะ ให้เข้ากันดี
มือเราก็ล้างทำความสะอาดด้วยสบู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะมาทำขนม ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะสกปรก เพราะว่าเราขนมเราทำกินกันเองนะคะ ไม่ได้ไปทำขาย
อ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะพร้าวนะคะ
อ่า ส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นตัวเชื่อมให้ขนมเข้ากันดีก็จะเป็นตัวน้ำมะพร้าวนะคะ
นี่เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะ
น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ที่เราได้จากมะพร้าวน้ำหอมที่เราปอกเองนะคะ
ใส่
มะพร้าวน้ำหอมตอนนี้เราก็ซื้อมาที่ลูกประมาณสิบบาทนะคะ ช่วยเกษตรกรซื้อมาค่ะ แล้วก็มาทำคลิปในวันนี้นะคะ ทำขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนอร่อยๆให้ทุกคนได้ชมกันค่ะใครใส่น้ำมะพร้าวหรือว่าใส่บางคนก็ใช้เป็นน้ำกะทิใช่ไหมน้องแม่ม
ใช่
ก็แล้วแต่นะคะว่าจะใช้อะไร
คือ ถ้าใส่กะทิไปอีกก็จะมันมันเพิ่มอีกนะ แต่อันนี้มะพร้าวเราก็มันแล้ว แล้วก็ความหวานความหอมของน้ำมะพร้าวที่ใส่ไปก็จะทำให้อร่อยเหมือนกัน แล้วก็นวดให้เข้ากัน ตอนนี้น้ำตาลทรายยังไม่ละลายนะ แต่ถ้ามันแห้งไปไม่เหลวก็ค่อยเติมน้ำไปอีกทีนะคะ นวดไปก่อนให้มันเข้ากัน
ถ้าแฉะไปหรือว่า หนืดไปก็สามารถเพิ่มน้ำเพิ่มตัวแป้งข้าวเหนียวได้นะคะ ค่อยๆสังเกตดูนะคะ การทำขนมสูตรจะไม่ได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ สังเกตเอา ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่แป้งคลุกเคล้าเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วทีเดียวเลยนะคะ ออกแรงนวดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ จนตัวน้ำตาลทรายละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ากับเนื้อแป้งแล้วนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกอัตราส่วนของน้ำมะพร้าวน้ำหอมที่เราใส่ลงไปนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยกรัมนะคะ จะอยู่ราวๆนั้นนะ เนี่ยแป้งก็จะแป้งก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักแป้งแล้วเราก็ไปติดเตาถ่านนะคะ เพื่อที่จะทำการ จี่บ้าบิ่นเนอะ ก็จะพามาติดเตาถ่านเพื่อจะทำการจี่บ้าบิ่นนะคะ ขั้นแรกก็ใช้กระดาษเศษกระดาษอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยกาบมะพร้าว ค่อยๆวางไปนะคะ แค่นี้ก็พอนะคะ ใส่มากเปลือง ค่อยๆใส่ถ่านลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ถ่านลงไป ติดเตาถ่านง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ อะค่ะ เดี๋ยวไปดู ตอนที่ไฟลุกติดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไป ทำขนมกันต่อเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวไปนิดหน่อย เราใช้กระทะเซฟลอนนะคะ ขนมของเราจะได้ไม่ติดกระทะ หยอดพยายามทำให้เป็นทรงกลมนะคะ เนื่องจากเราไม่มีพิมพ์นะคะ รูปร่างหน้าตาก็พยายามทำให้กลมมากที่สุดค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะทุกคน อันนี้คือหน้าตาแป้งของเรานะคะ เมื่อกี้ลืมเอาให้ดูนะ แป้งของเราที่ ได้ที่แล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ความเหลว ความหนืดก็ไม่ให้เหลวมากนะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องทำให้มันเป็นก้อนกลมๆแบบเมื่อกี้นะคะ พลิกกลับด้านนะคะ สีเหลืองสวยเลยนะคะ เราก็นำมาจัดเรียงใส่ใบตองของเรานะคะ ที่เราใส่ถาดใบตองของเรานะคะ เราได้เตรียมใบตองไว้รองถาดนะคะ ก็ไม่ต้องไปใช้พวกกระดาษเช็ดชู่นะ ถ้าบ้านใครมีใบตองแนะนำให้ใช้ใบตองแทนนะคะ เป็นการลดโลกร้อนไปในตัวเนอะ แล้วก็ทำให้สีสันของอาหารน่ารับประทานขึ้นด้วยนะคะ เห็นไหมบ้าบิ่นของเราได้มาเต็มถาดเลยค่ะ เราก็จะมาชิมขนมบ้าบิ่นให้ดูกันนะคะ ร้อน อร่อยค่ะ หอมมะพร้าวแล้วก็หอมน้ำตาลของเรานะคะ สูตรนี้ลองมาทำตามดูนะคะ โอ้ยร้อน อร่อยค่ะ อร่อยไหมสีนวลบอกท่านผู้ชมด้วยสิว่าอร่อยไหม น้ำลายยืดเลยอะ อย่าไปบอกใครล่ะว่าหนูแอบมากินขนมคนเดียวในครัว เดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยินแล้วเขาเสียใจไม่ได้กินขนมเหมือนหนู เป็นความลับนะสีนวล
พูดมา
บอกว่าให้ไม่ให้บอกใครไงแล้วทำไมพาพี่ชายมาด้วยล่ะนั่นน่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีกันนะคะ